เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 26 ค่ะ Based on the article, which of the following words would best describe Russians' beliefs about birthdays? เขาบอกว่าเนี่ย based on เนี่ยก็คือ เอามาจาก article นี้นะคะ จาก article นี้เนี่ยคำไหนเนี่ยที่อธิบายเนี่ย best describe Russian beliefs อธิบายความเชื่อของชาวรัสเซียเนี่ยในวันเกิดได้ดีที่สุด คำแรก superstitious เชื่อโชคลาง ข้อ 2 เนี่ย wasteful รู้ไหมว่า waste แปลว่าอะไร waste อาจจะแปลว่าแบบพวกขยะก็ได้ หรือ waste อาจจะแปลว่าสิ้นเปลือง ส่วนคำเนี้ย wasteful ก็แปลว่า ฟุ่มเฟือยค่ะ ส่วน fortunate fortunate เนี่ย แปลว่าโชคดี ตรงข้ามกับ unfortunate ที่แปลว่าโชคร้ายนั่นเอง dependable depend เฉยๆเนี่ยแปลว่าขึ้นอยู่กับ dependable able แปลว่าสามารถใช่ไหมสามารถขึ้นอยู่กับได้ก็คือสามารถพึ่งพาได้นั่นเอง พึ่งพาได้ ข้อนี้ควรจะบอกว่าคนรัสเซียเป็นยังไง พึ่งพาได้ โชคดี ฟุ่มเฟือย หรือเชื่อโชคลาง ข้อนี้มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ข้อนี้ต้องตอบ superstitious เขาเชื่อโชคลาง เพราะว่าในเรื่องเขาก็บอกอยู่ใช่ไหมว่าเขาเนี่ยเชื่อเลขอย่างงู้นเลขอย่างนี้เลขคู่ไม่ดีเลขคี่ดี ก็ห้ามให้ของอะไร ห้ามจะเลี้ยงงานฉลองวันเกิดก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เป็นความเชื่อของเขานั่นแหละ ตอบข้อ 1 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้